โลแรกเป็นไงบ้าง
ถ่ายไม่ได้เพราะต่อค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
เดี๋ยวต่อต่อยกลัวต่อต่อย
คือ อเจนด้าแรกนะ ถึงบ้านวินปุ๊บ กูขอตะไคร้ก่อนเลยให้ปามี่ปักตะไคร้
สรุปพายุลง
เยี่ยพายุลงแน่นอน
ไม่ชอบเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบมึงอ่ะ
แล้วมึงไปเลย
แล้วมันก็บอกว่า
ทิ้งทุกอย่าง
แล้วกล้องก็เดินไปฝากปิดกล้องด้วยบอกกูไม่ปิด
พุงเต่งเต่งนะพุงเต่งเต่ง
มึงถ่ายนี่พุ่งกลับนี่
นี่ทำนี่ดีกว่า วันนี้อันไตเติ้ลทำอะไร
กูมีกูบอกให้
แต่ใครยังไม่ทังถึงมือเลยฟ้าโป่งแล้วอะ
ศักดิ์สิทธิ์จริง
น่ากลัวว่ะ
ไม่เขากลัวว่า ถ้าตะไคร้ปักอะเดี๋ยวฝนจะตกกว่านี้
มาเทศนาสิ
เปิด ไปไหนมาเปิด
ๆเปิดพิเศษที่ไหนมาเปิด
เปิด
ไปเก็บที่ไหนมา
ไปหาซื้อพวงมาลัยให้มึงอ่ะ
โทษนะมึงไปกันตั้งแต่กี่โมงกูจะถ่ายอีวินก่อนกูก็ไม่ได้ถ่ายมึงลงมาเดี๋ยวนี้
ก่อนอ่ะ
ก็เสร็จแล้วไม่ได้ ลงมา
อะไร
ไม่ใช่มึง
แล้วมึงไม่ปิดกระจกก่อน
ต้าขยันรถเยอะมากเลยต้า
ไหน
ทิชชู่เต็มเลย
แปลก
ไปไหนมาเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่ทำอะไรเลย
เก็บเสียงอะไรมานะ
ไม่เอาคืนแล้วพี่ยอง
เก็บเสียงไม่ยังไม่หิว
ไปเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวนี้เลย
ไม่วนไปหรอก
ไปหามา
กูจะไปหาจากไหนเลย
ไม่รู้
เอาคืน
ไม่เอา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 
คืนกุญแจรถ
เฮ้ยเร็วๆที่กูต้องไปแบกกล้องให้เนี่ย
ถ้าอีวินเปิดประตูรถแล้วไปเลยไม่ปิดประตูรถให้กูด้วย
กูอย่างงี้แล้วไอ้บีก็เปิด มันก็ปู้กันเลยกูอ้าวแม่งบีบขวด
อีเหี้ย
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ไม่เยอะไม่เยอะจากวันเนี้ยครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่อะไรคู่เท
เปิดอะไรนะ
มันโดนแต่ขนมปังอ่ะ
ฮะ
มันโดนแต่ขนมปังอ่ะ
เปิดเงี้ยดูไส้ ก็ผักมัน
ฮะ
สวัสดีครับ เฮ้ยอยากแดกโค้กอ่ะโค้กกินมั้งดิ แพ้เสียงไก่ร้อง
เอาไอ้ชนบท
รอเจอคอนเทนต์ตอนเย็นนี้แน่นอนอะแอลลี่ปวดขี้กัน อะไรนะ
ไม่เหลือ
โอเค record 3 2 1 action
เฮ้ยนี่อะไร
เขาเรียกว่ามะนาวควาย
มะนาวควาย
ใหญ่มาก เทียบดู เทียบขนาดดู ขนาด เป็นไง มะนาวควายครับมะนาวควายเดี๋ยวนี้เราจะกินให้ดูว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนเชียว
อีบอกกูจะถ่ายตรงนี้
ถ่ายสัมภาษณ์ตรงไหน
Untitled ปิดกล้องเย้